สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Siwaporn แสงสว่าง เลขที่ สิบเก้า อยู่ชั้นม หกทับสาม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการนำเสนอสื่อผสมด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งการนำเสนอสื่อผสมด้วยคอมพิวเตอร์มีทั้งหมด ห้า หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกก็คือ ข้อความค่ะ ข้อความเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของสื่อผสมเสมอ และเป็นหนทางการนำเสนอที่ง่ายที่สุด โดยโดยจะมีการพัฒนาไปควบคู่กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด หนึ่ง ข้อความที่พิมพ์ เป็นข้อความที่พิมพ์เอกสารมาในรูปแบบกระดาษ เป็นผลงานของเอกสารทั่วไป โดยจะยกตัวอย่างตามภาพที่ขึ้นข้างบนเลยนะคะ สอง ข้อความสแกน เป็นข้อความที่ถูกสแกนนะคะ แล้วก็เป็นข้อความที่ถูกเก็บในรูปแบบรูปภาพ สาม ข้อความอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการแทนข้อความโดยใช้รูปในการสื่อสารแทนค่ะ สี่ ข้อความหลายมิติ เป็นข้อความที่มีความสำคัญมากในยุคสมัยนี้ เพราะสามารถ เพราะเป็นข้อความที่สามารถเก็บในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ มีการเชื่อมโยงกัน และสามารถนำนำมาประมวลผลในลักษณะเชื่อมโยงกันได้ด้วยค่ะ